สารสกัดขมิ้นชันนะครับมีที่เราสกัดได้เราก็จะได้สารเคอร์คูมินอยด์นะครับแล้วเคอร์คูมินอยด์เราก็มา ทำการแปรรูปจนได้เคอร์คูมินอยด์ในรูปที่มันสามารถละลายน้ำได้ ละลายน้ำได้มากกว่าปกตินะครับถึง 16,000 เท่า เจ้าสารกมันไอ้เจ้าคูมินอยด์ที่ละลายน้ำได้ตัวนี้นะครับพอเราบริโภคเข้าไปหรือกินเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการดูดซึม ซึ่งจะมีความแตกต่างจากขมิ้นชันในรูปทั่วๆไปอยู่นะครับเพราะขมิ้นชันทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปของที่เป็นเอาขมิ้นชันมาบรรจุแคปซูลหรือตากแห้งทำเป็นผงแล้วบรรจุแคปซูลหรือนำมาสกัดสารก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีการแปรรูปเท่าเคอร์คูมินอยด์ตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะละลายน้ำได้ทำให้การดูดซึมเนี่ย ดูดซึมได้ต่ำพอดูดซึมได้ต่ำเนี่ยการที่จะไป บำบัดหรือไปบรรเทาอาการอักเสบในกระเพาะ หรือผลประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยมันก็เกิดได้น้อยนะครับแต่ของบริษัท Detox ประเทศไทยที่จัดจำหน่ายโดยบริษัท Champ of Champ Innovation ของเราเรามีการ ทำให้เจ้าเคอร์คูมินอยด์เนี่ยมีการละลายน้ำได้พอละลายน้ำได้มันพอเรากินเข้าไปบริโภคเข้าไปมันก็สามารถดูดซึมได้นะครับโดยทั่วๆไปเราแนะนำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคกระเพาะหรือโรคกรดไหลย้อนนะครับ ทานบริโภคครั้งละ2แคปซูลหรือถ้าเป็นขวดนะครับก็เป็นขวด shot drink เนี่ย1ขวดต่อครั้งนะครับแล้วก็เกิดมีอาการเราก็สามารถบริโภค มากกว่านั้นได้นะครับเนื่องจากว่ามีการทดสอบในด้านพิษวิทยาของเจ้าสารเคอร์คูมินอยด์แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถได้ใช้ได้มากกว่าในสภาวะปกติในสัตว์ทดลองนะครับ 20-30 เท่าเนี่ยไม่มีผลใดๆในการเป็นพิษต่อสัตว์เหล่านั้นเลยนะครับแล้วก็สารตัวนี้มีความปลอดภัยสูงเนื่องจากว่าเรามีการบริโภคกันมาเนี่ยผมว่าอาจจะหลายร้อยปีอาจจะถึงพันปีด้วยซ้ำที่เราใช้ขมิ้นชันในแง่ของการเป็นอาหารกันมาแล้วไม่เคยมีการรายงานว่าทำให้เกิดเป็นพิษหรือทำให้ผู้บริโภคเสียชีวิตใดๆเลยนะครับเพราะสารสกัดตัวนี้จึงมีความเชื่อมั่นและมั่นใจได้มากนะครับว่าเรามีความปลอดภัยแล้วเมื่อเรานำมาแปรรูปแล้วเนี่ยมันก็สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงอย่างแน่นอนโดยเฉพาะโรคกระเพาะรวมทั้งกรดไหลย้อนนะครับและลดการอักเสบในตับได้อีกด้วยครับ